จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับเทศบาลนครอุบลราชธานี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปล่อยขบวนรถแห่รณรงค์สร้างความตระหนักให้ประชาชน อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ
บาดของเชื้อไวรัสโควิด
ที่สำนักงานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี นายนิมิตสิทธิไตร ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายสมชาติพงคพนาไกร ประธานหอการค้ากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 เทศบาลนครอุบลราชธานี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมปล่อยขบวนรถแห่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนอยู่บ้าน ตามมาตรการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ซึ่งเป็นกลไกสำคัญ เป็นการตัดวงจรการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งนี้ขบวนรถแห่ประชาสัมพันธ์จะเชิญชวนให้ประชาชนตระหนักและปฏิบัติตามคำสั่งแพทย์ และคำสั่งของหน่วยงานราชการ โดยมีการรณรงค์ทั้งในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีและพื้นที่หมู่บ้านตำบลในเขตอำเภอเมืองอุบลราชธานี นอกจากนี้ยังมีการเชิญชวนให้ผู้มีจิตอาสาเข้าร่วมประชาสัมพันธ์ โดยใช้รถแห่ให้ทั่วทั้งจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อลดตัดวงจรการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 พร้อมขอให้ประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีร่วมมือกันให้สถานการณ์คลี่คลายโดยเร็ว
หยุดเชื้อเพื่อชาติ ขอให้พี่น้องประชาชนปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เราจะผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกัน
สนใจบ่